มนตรีและบุตรชายของดรทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีในดวงใจขึ้นเวทีมาแล้วส่งมือปรบมือดังๆให้กำลังใจด้วยค่ะ
มาแล้วครับเศรษฐาทวีสินเสียงมา
พี่น้องขอกำลังใจยาวๆนะคะชูมือขึ้นสูงๆปรบมือให้กำลังใจแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยหน่อยค่ะ
พานทองแท้ชินวัตรอยู่หน้าเวทีเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
มาพร้อม
และหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว
พี่น้องพร้อมจะเดินไปกับพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนรัฐบาลและนายกเป็นของพรรคเพื่อไทยแล้วยังคะถ้าพร้อมชูมือปรบมือดังๆ ส่งเสียงไปให้ประยุทธ์
นี้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าพี่น้องเทใจเลือกได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแน่นอน
ชูซอฟต์พาวเวอร์ของพี่น้องคนน่านข้าวหลามของพี่น้องน่านมาแล้วเจ้า
นี่แหละฮะขณะนี้ครับ ใกล้ถึงเวที ทุกขณะครับ เพิ่มขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนพานทองแท้ชินวัตรครับพี่น้องครับ
พี่น้องพร้อมไหมคะชูมือขึ้นสูงสูงปรบมือเป็นกำลังใจให้เศรษฐาทวีสินและพานทองแท้ชินวัตรดังๆค่ะ
เสียงชาวน่านดังๆให้โลกได้รู้ว่าคนน่านเลือกเพื่อไทย
ขอเสียงกำลังใจจากพี่น้องคนน่านส่งเสียงไปยังเศรษฐาทวีสิน
และส่งเสียงให้กำลังใจพานทองแท้ชินวัตรครับพี่น้องครับ
พี่น้องพร้อมจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล
มากนะครับ ตอนนี้อะไรชูได้ชูหมดนะทั้งดอกกุหลาบดอกดาวเรืองทั้งข้าวหลามครับตอนนี้ข้าวหลาม
พี่น้องชาวน่านคะวันนี้พร้อมหรือยังเรา นี่สร้างพลังนะฮะ
และขณะนี้ครับเดินทางมาถึงสถานที่ปราศัยของเราเรียบร้อยแล้วครับนี่คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยที่พี่น้องตั้งตารอคอยที่จะแสดงพลังมอบกำลังใจให้กับเขาครับขอเสียงปรบมือเสียงเฮเสียงกรี๊ดดังต้อนรับเศรษฐาทวีสินครับพี่น้องครับ
สุดยอดมากๆเลยเจ้าและเดินทางมาพร้อมกับพานทองแท้ชินวัตรเจ้า
มาแล้วครับพี่น้องครับส่งเสียงปรบมือเสียงเฮดังๆ
ส่งเสียงให้กำลังใจสำหรับคนที่อยากจะมี
นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับ และ ในฐานะ ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสจังหวัดน่านเขตเลือกตั้งที่สองเฮา
นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วค่ะ ชูมือสูงสูงปรบมือดังๆ
นี่คือความคึกคักความยิ่งใหญ่ความอลังการของจังหวัดน่านพร้อมเพรียงทั้งสามเขตปรบมือและส่งเสียง
เสียงดังๆปรบมืออีก ส่งสัญญาณไปยังประยุทธ์ต้องการเพื่อไทยแล้ว ปรบมือ
ที่นี่ที่ไหน
และถ้าเกิดเราจะได้กระทรวงนี้มาเราต้องได้แลนด์สไลด์ทั้งสามเขตครับ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเอ็ด สามร้อยสิบที่คุณหมอชลน่านพูดหลายหน ผมขอเลยนะครับขออย่าเห็นแย้งกับพี่หมอชลน่านเลยนะครับสามร้อยสิบก็ไม่พอครับต้องสามร้อยเจ็ดสิบหกครับ คงต้องเป็นรัฐบาลพรรคเดียวครับเราจะได้นำนโยบายทุกนโยบายที่ดีๆมาให้พี่น้องประชาชนได้อยู่ดีกินดีมีความสุขพ้นจากหลุมดำครับแลนด์สไลด์พรรคเพื่อไทยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจดังๆครับพี่น้องครับ เศรษฐาทวีสินครับพี่น้องครับ
ขอเสียงคนอยากได้นายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยดังๆหน่อยเจ้า เชื่อก่อ พรรคเพื่อไทย กึดไอหยัง ยะได้ทุกอย่างเชื่อก่อเจ้า อาปรบมือยืนยันหน่อยเจ้า
รายได้ที่ที่เพิ่มมากขึ้นทำให้เราไม่ต้องมี พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่อง ที่ทำมาหากินของเราด้วยก็เกี่ยวข้องด้วยการทำไร่เลื่อนลอยต่างๆนานาก็มีแต่คนพูดกันไม่มีใครออก อาทางออกมาอย่างจับต้องได้ผมผมเรียกงี้ครับเรื่องการออกโฉนดทำกินสีเขียวเนี่ยถ้าเกิดพี่น้องหันมาปลูก พืชยืนต้นได้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นของกาแฟ อะโวคาโดไผ่หรือผลไม้ต่างๆซึ่งจะส่งผลผลิตให้มีรายได้สูงขึ้นอีกมากกว่าข้าวโพดเราจะค่อยๆนำนวัตกรรมนี้เข้ามาเสริมถ้าเกิดท่านเคยปลูกข้าวโพดอยู่ร้อยไร่เราจะตัดทีละสิบไร่สิบห้าไร่มาเข้ามาค่อยๆปลูกไม้ยืนต้นก็ทำให้พี่น้องมีรายได้เยอะขึ้น